พ่อ แม่ว่าแม่จะหาของมาขายออนไลน์หรือไม่ก็ ส่งขายตามร้านแถวนี้พ่อว่าดีไหม
เฉียบ
แล้วพ่อว่าแม่ควรขายอะไรดีอะ
ไม่รู้อะ
เถียงอะไรกันอะ
อะไรอะ
หม้อแกงเพิ่งซื้อมาจากเพชรบุรีเมื่อวานแม่อย่างนี้
อร่อยอะ หรือว่า
ทำเป็นเหรอ
เจ็บ
โอ้ยแล้วใครจะไปเอาของให้แม่นี่อยู่ตั้งเพชรบุรีเลยนะ
ไม่ไปนะ100 กว่าโลอ่ะ ไม่รวมขากลับ
พ่อ หรือว่าเราจะขาย
คนไทยชอบดิ้ง
แหนมกับแก้มยอดนิยมตลอดกาล
นี่ยิ่งใช่
แล้วจะเอาตรงไหนเก็บหมูอ่ะ
แล้วจะอร่อยสู้เขาได้เหรอ
เดี๋ยวคนกินจะไปขี้แตกเอา
ใช่สิ ฉันมันเลือดกรุ๊ปบีนี่
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนนะ ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
มาถูกทางเทรนเพื่อสุขภาพ
ถ้ากำไรกล่องละ50ขาย100กล่อง
กำไร 5,000
ขาย1,000กล่อง
กำไร 50,000
แล้วยิ่งสต็อกเยอะ
ต้นทุนต่ำกำไรยิ่งเยอะ
โคตรใช่
มีทุนไปสต็อก
แม่มีหน้าร้านเหรอ
เดินกดกิ่งขายตามหมู่บ้าน
<laughs> เหมือนฟ้าประทาน
ประธานกาโนล่า
ประทานสองคนพ่อลูกมาให้เจอเนี่ยแหละ
แบ่งเบา
ไม่เป็นไรหรอกพ่อ
เชื่อพ่อ แบ่งเบา
ทำไมตัวเองเป็นคนดีแบบนี้คะ เขาคิดไม่ผิดเลยนี่เขามีตัวเองเป็นคู่ชีวิตนะ ตัวเองยอมเสียสละมือถือเพื่อให้เขาเอาไปขาย แต่ว่าเราไม่ได้ลำบากขนาดนั้นค่ะที่รักขอบคุณนะ
เราต้องยื้อบ้านหลังนี้ไว้อะไรอะ แอป Bangbow แอปตัวช่วยคนค้าขาย
แล้วทำไมเพิ่งมาบอก
อยากให้รู้ว่าใหม่ไง แบ่งเบารวมสินค้าคุณภาพจากผู้ผลิตที่ผ่านการคัดสรรให้คุณง่ายต่อการทำการตลาดโดยไม่ต้องสต็อกสินค้า อันนี้ก็น่าขายอันนี้ก็น่าขาย
เฮ้ยจริงด้วย หุย
เลือกไม่ถูกเลยอะ
มันต้องอย่างนี้
แบ่งเบาให้ทุกการขายเป็นเรื่องเบาๆ สมัครเป็นตัวแทนวันนี้อยากขายอะไรกดเลย